เดินได้เดินได้
ปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยเขา
อืม ยิ้มใหญ่
<laughs>
เออเน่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 
เดินมาฉี่ลูกเร็ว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 นี่นี่นี่ อันนี้เร็วเร็วเร็วนี่นี่ นี่มีอันนี้อีกนะนี่ ติ๊ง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  นี่กดได้นะเร็ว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  เดินมาเร็วเดินมาสิ
เดินไป
เดินมาสิ
เดินไป
เร็ว
เดินไป เดินไปลูกเดินไปเออเขาไม่รู้ไงต้องสอน
นี่นี่นี่
ไปเดินไปลูกเดินเดินเดินไป เออเออเดินไปเดินไป เดินไป หวีผมหล่อหน่อย หวีผมหล่อหน่อยนะ แน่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  โอ้บอกสงสัยไม่ช้าก็หัก ให้โชค เออเออ แต่ของเล่นไปแล้ว
เดี๋ยวเดินมาหาพ่อเร็ว เร็ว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  นี่ไงลูกนี่ เดินมาเร็วจับมือพ่อมาเร็ว เร็ว เร็วเดินได้ลูกมาเร็ว เร็ว
เออเออเออ ไปยิ้มใหญ่เลยไปยิ้มของพ่อเลย
เอามือขึ้นมาสิครับเออ
เออเออ โอ้เจ้ายิ้มใหญ่ไอ้ยิ้มใหญ่เลย